สวัสดีในตอนสายๆค่ะ ของวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 ทุกคนเห็นไหมว่าตอนนี้ปิ่นอยู่ที่ไหนค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ ในความทรงจำของปิ่นเลยนะ ที่ไม่ต้องนั่งจ้องอยู่บ้านคนเดียวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกแล้ว ปีนี้ปิ่นขอติดสอยห้อยตามเพื่อนปิ่นมาค่ะ เขามาที่นี่กัน เขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนั่นเองทุกคน มาทำอะไรอ่ะ ทุกคนเห็นไหมหลังรถเมื่อกี้ค่ะ ไม่ใช่ย้ายบ้านนะ <laughs> ทุกคน โอ้โหดูดิ ของเต็มหลังรถเลย เราจะมาพักกันที่นี่ค่ะ บ้านแสงจันทร์ เป็นบ้านพักรับรองในเขื่อนรัชประภานั่นเองค่ะทุกคน สำหรับในเขื่อนเชี่ยวหลานนี้นะคะ ทุกคนมีที่พักหลากหลายให้บริการเลยค่ะ ทั้งของเอกชนแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาศก รวมถึงเรือยนต์เที่ยวชมบรรยากาศของทะเลสาบเหนือเขื่อน สามารถลงเรือได้ที่ท่าเรือเทศบาลเขื่อนรัชประภาค่ะ ห่างจากจุดชมวิวทิวทัศน์บริเวณสันเขื่อน 2 กิโลเมตรนะ แล้วก็ใครที่จองที่พักกับแพในเขื่อนไว้แล้วอะค่ะ แพพักส่วนใหญ่จะมีบริการเรือรับส่งระหว่างท่าเรือกับที่พักด้วยนะ แต่วันนี้เพื่อนปิ่นค่ะ เป็นแก๊งสว เราไม่ไปพักเขื่อนค่ะทุกคน เราจะพักในบ้านพักรับรองของเขื่อนรัชประภา เพราะว่าอะไรทุกคนดูดิ ทริปนี้มีแต่ของกินกินกินค่ะทุกคน ไม่มีกิจกรรมอื่นใดเลยนอกจากการกินออกกำลังกายก็ไม่จ็อกกิ้งก็ no no ค่ะ ปั่นจักรยานแล้วใหญ่เลย เดินชมวิวทิวทัศน์ไม่เอาค่ะทุกคนกินอย่างเดียว แล้วทริปนี้ค่ะ รวมทั้งปิ่นด้วยนะทุกคน 22 คนด้วยกันทุกคน เพื่อนปิ่นก็เลยเลือกพักบ้านนี้ค่ะ บ้านแสงจันทร์ เพราะว่าอะไร นี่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 มีบริเวณเป็นส่วนตัวค่ะ มีเรือนรับรองตรงนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย เป็นลานโล่งๆ เพราะว่าเพื่อนปิ่นจะทำอาหารกินอย่างเดียวเป็นทริปกินทุกคน ห้ามชวนกันออกกำลังกาย ห้ามชวนกันไปเที่ยว เพราะว่าเพื่อนปิ่นมาที่นี่เกือบทุกปีเขาเที่ยวกันหมดแล้วทุกคน ปีนี้เขาบอกว่าเขาจะมากินกับนอนทุกคนดูดิ แล้วกิจกรรมของเรามาถึงก็เห็นไหมทุกคน ไม่มีใครเดินไปบนห้องพักเลย อยู่กันตรงนี้หมดเลย นี่ทุกคน เป็นกิจกรรมครอบครัว ลูกหลานก็ช่วยกันล้างจานก่อไฟเลยมาถึง ยังไม่เอากระเป๋าขึ้นห้องพักเลยทุกคน มาจัดแจงเรื่องกินกันก่อน แล้วก็ในทริปเนี้ยค่ะ มีโกเปิ้ลเป็นเชฟ เป็นหัวหน้าเชฟเลยทุกคน แล้วก็มีซังกุงศูนย์สุดด้วย จี้หลิวกับจี้หลี control เองค่ะ อาหารการกิน ส่วนปิ่นเนาะปิ่นก็ช่วยด้วยเล็กๆน้อยๆเพราะปิ่นทำกับข้าวไม่เป็นค่ะทุกคนแล้วก็ เก็บภาพเป็นความทรงจำที่งดงามในชีวิตปิ่นเลยปิ่นไม่ได้มีโอกาสแน่ๆค่ะที่จะร่วมกิจกรรมครอบครัวแบบนี้อ่ะเพราะว่าปิ่นอยู่คนเดียวค่ะทุกคนนี่ปิ่นก็เลยแบบอยากมีโมเมนต์อยากมีความทรงจำอยู่ร่วมกับครอบครัวแบบนี้ค่ะทุกคนเพราะปกติปิ่นก็อยู่คนเดียวทุกปีทุกปีนี่โอ้โหปิ่นอยู่กับแบบครอบครัวเพื่อนอ่ะ ปิ่นก็คิดว่าเป็นครอบครัวตัวเองไงทุกคนเนี่ยติดสอยห้อยตามเข้ามาเนี่ยปิ่นคนเดียวเลยเนี่ยที่ว่าเป็นคนนอกครอบครัวค่ะทุกคนแต่ว่าติดสอยห้อยตามเข้ามาปิ่นมีความสุขมากดูดิบรรยากาศแบบนี้เจ๊เหวยทำอะไรคะทำอะไรอ๋อ ล้างผักจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวจิตตี้ทำอะไร จะย่างปลาย่างปลาดูดิทุกคนปีนี้ปิ่นไม่เหงาอ่ะปิ่นมีโมเมนต์ที่อยู่กับครอบครัวด้วยอ่ะทุกคนโอ้มันเป็นความงดงามจริงๆนะในความทรงจำปิ่นค่ะมีความสุขมากดูเขียงดิเขียงก็น่ารักทุกคนอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นะคือโกเปิ้ลขนมาเองจากบ้านทุกคนเพราะว่าตอนแรกที่ต้นคลิปของปิ่นใช่ไหมมันเป็นลานโล่งๆเลยไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้สักอย่างเลยอ่ะทุกคนนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราพามาเองทุกคนดูดิปิ่นชอบเขียงอ่ะทุกคนแล้วเมนูนี้อะไรนะ ปิ่นถามอ๋อชาบูทุกคนแล้วก็ดูเครื่องเสียงคาราโอเกะเตรียมพร้อมทุกคนโอ้โห perfect สมบูรณ์แบบมากปิ่นเริ่มตื่นเต้นดูดิปกติก็นั่งอยู่หน้าคอมค่ะคนเดียวนั่งดูโน่นดูนี่ฟังเพลงปีนี้สุดยอดอุ้ยทุกคนดูดิแล้วเราไม่มีตู้เย็นใช่ไหมโกเปิ้ลเตรียมกล่องโฟมแล้วก็แพ็คน้ำแข็งของสดมาอย่างดีค่ะทุกคนดูดิทุกคน งดงามจริงๆค่ะนี่แหละนี่แหละประเทศไทยเราอ่ะทุกคนดูดิแล้วก็หลานมาปุ๊บจี้หลีกับจิ้วหลิวเป็นไปได้ยังไงอ่ะพกที่ตัดผมมาด้วยอ่ะทุกคนโอ้ งดงามค่ะมีความสุขมากเลยเนี่ยค่ะคนไทยเราจะเป็นอย่างนี้ใกล้ชิด ลูกหลานแล้วก็อาหารการกินนี่จัดเต็มจริงๆทุกคนดูดิเมนูวันนี้จะมีอะไรอ่ะปิ่นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเกี่ยวกับอาหารแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือเก็บกระเป๋าตามเพื่อนปิ่นมาค่ะนอกนั้นอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ฝีมือโกเปิ้ลทุกคนเตรียมหมดเลยเซ็ตทุกอย่างมีลายอาหารพร้อมเพรียงแล้วทุกคนดูดิกุ้ง อาหารของเราเย็นนี้ทุกคนดูทุกคนดู สุดยอดสุดยอดแล้วก็อันนี้อะไรอีกอะไรอีกอันนี้จี้หลิวทำอะไรคะเป็นหม้อชาบูแน่นอนแน่นอนทุกคนดูดิทุกคนเห็นปิ่นถ่ายไปถ่ายมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าปิ่นไม่ช่วยนะทุกคนปิ่นช่วยเสร็จแล้วปิ่นก็มาถ่ายเดี๋ยวปิ่นก็ไปล้างจานล้างผักแล้วเดี๋ยวปิ่นก็มาเก็บภาพไว้ทุกคนอันนี้กาแฟใช่เดี๋ยวปิ่นกินกาแฟด้วยดีกว่าเดี๋ยวคงต้องไปหาโต๊ะมาค่ะโต๊ะเนี่ยกดน้ำกาแฟเนี่ยมันเตี้ยไปเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวปิ่นมาช่วยล้างจานทุกคนแต่ขอเก็บภาพก่อนแป๊บนึงเก็บภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวปิ่นไปล้างนะทุกคนนะโอ้ยปิ่นอยากเก็บภาพความทรงจำไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ทุกคนอย่างที่ปิ่นพูดหลายต่อหลายครั้งในคลิปนี้แล้วว่าปิ่นไม่มีแน่ๆโมเมนต์แบบเนี้ยถ้าไม่มีเพื่อนปิ่นก็ไม่มีโอกาสแบบนี้นะคนแล้วดูนวัตกรรมของโกเปิลทุกคนไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะเนี่ยแกทำของแกเองทุกคนสุดยอดสุดยอดทุกคนดูดิอุ้ยหอมหอมนี่นี่นี่ทุกคนโกเปิลโชว์โกเปิลโชว์มันจะพลิกได้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนะพลิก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 ยังไงพลิกมา โกเปิลคิดเองใครอยากซื้อต้องติดต่อโกเปิลแล้วทุกคนอันนี้ไม่มีขายค่ะแกประดิษฐ์ของแกเองว้าวว้าวสุดยอดสุดยอดโกเปิลโอ้โห สังกุลของเราตาสามแม่ครัวทุกคนอร่อยแน่นอนเจ๊อวยจี้หลีจี้หลิวสุดยอดสามแม่ครัวของเราปิ่นรอหม่ำอย่างเดียวหอมหอมทุกคนชาบูหม้อเนี่ยมันมากันเยอะใช่ไหมทุกคนเราจะเป็นเอาแบบค่อยๆจุ่มไม่ได้มันต้องทำหม้อใหญ่ๆแบบนี้แหละทุกคน ดูสิแล้วก็มีเมนูอะไรอีกผลไม้ก็มีโอ้โหอาหารการกินทุกทั้งนั้นเลยทุกคน ปิ่นเป็นห่วงอย่างเดียวตอนนี้น้ำหนักปิ่นต้องขึ้นแน่เลยเพราะเพื่อนปิ่นสั่งไว้ว่าทริปนี้ให้กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนห้ามชวนไปออกกำลังกายห้ามชวนไปเที่ยวห้ามชวนทำอะไรนอกจากกินกับนอนทุกคนโอ้โห ตายแล้วตายแล้วทุกคนดูดีดูดีหอมหอมหอมมากมากโอ้ยน้ำหนักขึ้นก็ยอมแล้วนี่นี่นี่แล้วก็น้องทำอะไรคะเมนูนี้ทำอะไรเอ่ย <laughs> ดูดิทุกคนทำอาหารเป็นหมดเลยอ่ะทุกคนมีปิ่นคนเดียวที่ทำไม่เป็นแล้วก็อันนี้อะไรน้ำจิ้มทุกคนโอ้โหน้ำจิ้ม เดี๋ยวปิ่นจะเอากุ้งมาจิ้มแล้วก็หม่ำหม่ำฟินแน่ๆทุกคนโอ้ยสวรรค์ของปิ่นแล้วปิ่นอยู่ท่ามกลางครอบครัวของเพื่อนปิ่นมีความสุขมากโอ้ยตายแล้วความทรงจำของปิ่นปีนี้สุดยอดสุดยอดทุกคนแล้วมาดูหม้อชาบูหอมหอมน้ำหอมมากโอ้ยสุดยอดแล้วก็อะไรอีกโอ้โหนี่นี่นี่ทุกคนดูทรงแล้วอร่อยแน่ๆทุกคนดูดิ น้ำลายไหลหิวแล้ว อาหารมันเยอะมากอะทุกคนไม่รู้มีเมนูกี่เมนูเนี่ยอันนี้เขาทำอะไรกันอีกคะทำอะไรข้าวผัดข้าวผัดทุกคนดูดิอุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดปิ่นตื่นเต้นที่สุดเลยเดี๋ยวลายอาหารขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคนแล้วก็อันนี้อะไร จีหลี่คะอยากชิมชิ้นหนึ่งก่อนได้ไหมเดี๋ยวโดนตีมือแน่ปิ่นอ่ะถอยห่างดีกว่าถอยห่างดีกว่าสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเครื่องเสียงมาพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวร้องคาราโอเกะกันอีกนะทุกคนคืนนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่2568ค่ะทุกคนสุดยอดแน่เลยอุ้ยปิ่นมีความสุขมีความสุขลันลามากทุกคนดูดิอันนี้ข้าวผัดข้าวผัด ดูเชฟเราสักก่อนอร่อยแน่ๆทุกคนสุดยอดสุดยอดแล้วก็ทำอาหารทีก็มุงกัน 4-5 คน 4-5 คนนี่ช่วยเหลือกันนี่ค่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นกิจกรรมของครอบครัวเพื่อนปิ่นที่ปิ่นมีความประทับใจมากปิ่นต้องขอบคุณสุดหัวใจของปิ่นเลยอ่ะที่ให้ปิ่นมาด้วยอ่ะไม่ได้ทิ้งปิ่นให้อยู่ภูเก็ตคนเดียวอ่ะ ปิ่นอยากให้เพื่อนปิ่นรับรู้ถึงความประทับใจแล้วก็ความปลื้มปิ่มในใจของปิ่นมากๆเลยทุกคนดูดิ ปิ่นมีความสุขลันล่าหรือว่าปิ่นมีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ทุกคนเพราะว่าทุกคนเขาทำงานกันหมดเลยเนี่ยดูดิดูดิปิ่นคนเดียวที่ถ่ายทำไปมาไปมาทุกคนแล้วเขาทำอะไรกันน่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 คนเขาคุยอะไรกันทุกคนเขาคุยเรื่องสูตรน้ำจิ้มทุกคนหวานไปเค็มไปประชุมกันใหญ่เลยทุกคนดูดิ <laughs> ทุกคนดูทุกคนไม่มีใครว่างเลยอะทุกคนนี่เดี๋ยวปิ่นมาแอบฟังมาแอบฟังเขาตวงอะไรคะเนี่ยนี่เขาบอกว่าใส่น้ำปลานิดนึงอ่ะตวงตวงแล้วก็อันนี้อะไรข้าวผัดชิมข้าวผัดจะเสร็จหรือยังชิมชิมชิมอ้ำอร่อยยังได้ยังใส่อะไรเพิ่มใส่อะไรเพิ่มโอ้ยทุกคนหน้าตาดีหน้าตาดีอ่ะใส่เพิ่มหอมหอมค่ะข้าวผัดหอมมากเลยทุกคนแล้วก็มาแล้วชิหลีเอามาแล้วลายอาหารมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอุ้ยน่ากินน่ากินเฮ้ยทุกคนเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้แล้วไหมนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้อ่ะเขาตวงอ่ะตวงแล้วก็วิเคราะห์มีคุณหมอด้วยค่ะทุกคนทุกคนไม่ท้องเสียแน่ๆมีคุณหมอเจี๊ยบค่ะควบคุมการผลิตอยู่แล้วก็อันนี้อะไรทุกคนโอ้โหอันนี้ก็หอมโอ้ยฟินปิ่นอยู่ท่ามกลางของอาหารซ้ายขวาซ้ายขวาเลยทุกคนปิ่นอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะทุกคนดูดิแล้วก็เราไม่มีไมโครเวฟใช่ไหมก็เลยเอาขนมปังอ่ะมาอุ่นค่ะแล้วก็ไก่ดูดิหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำจิ้มมาแล้วน้ำจิ้มมาแล้ว น้ำจิ้มมาแล้วปลามาปลามาแล้ว เราไปสำรวจลายอาหารไหม เสร็จหมดหรือยัง หรือว่ายังไงอ๋อข้าวผัดยังข้าวผัดยังชิมอยู่เจ๊เวยชิมหลายรอบแล้วนะอิ่มแล้วไม่เหอะเห็นชิมหลายรอบแล้ว กว่าลายอาหารจะตั้งเสร็จปิ่นว่านะเพื่อนปิ่นอิ่มก่อนแล้วมามามาข้าวผัดมาแล้วอุ้ยทุกคนกุ้งกุ้งกุ้งดูควันมันขึ้นดิ แล้วก็ไก่ค่ะไก่โอ้โหสุดยอดสุดยอดอุ้ยหอมหอมหมูค่ะมีหมดทุกสิ่งอย่างเลยข้าวผัดข้าวผัดนี่หน้าตาดีมากนะแล้วก็หอมหอมทุกคนอุ้ยหรือว่าปิ่นหิวยังไงโอ้โหหมูหมูหมู หม้อชาบูหม้อชาบูปิ่นจะกินอะไรดีเนี่ยลันล้าลันล้าลันล้าขั้นสุดเลยปิ่นดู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  คุณหมอเปิดไลน์อาหารแล้วทุกคนเห็นไหมเปิดแล้วโอเคเดี๋ยวปิ่นจะตามอุ้ยตายแล้วตายแล้วแล้วทุกคนอันนี้ไส้ย่างโอ้ยมันหอมมากทุกคนไส้ย่างไส้ย่างทุกคนดูบรรยากาศรอบๆค่ะกิจกรรมที่เรามาถึงแล้วก็เราทำอาหารเสร็จเรียบร้อยตอนนี้อยู่ในสภาวะแบบทิ้งตัวแล้วค่ะทิ้งตัวคือแบบนั่งมุมใครมุมมันได้บรรยากาศตักอาหารมากินแล้วทุกคนทุกคนดูดิ เดี๋ยวกินอาหารเสร็จขึ้นไปอาบน้ำค่ะแล้วก็เตรียมตัวร้องคาราโอเกะต้อนรับปีใหม่กันโอเคปีนี้งดงามที่สุดในความทรงจำของปิ่นเลยขอบคุณเพื่อนนะที่ชวนปิ่นมาด้วยค่ะปีหน้าขอมาด้วยอีกได้ไหมหรือยังไง ปิ่นขอไว้ล่วงหน้าเลยปีนี้บ๊ายบาย